สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ GoPomelo TV ครับ วันนี้นะครับจะขอมาพาทุกท่านนะครับไปรู้จักนะครับเจ้าตัวทำ Two Factor Authentication ตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นตัว Security Key นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นของYubikey เรียกว่า Yubikey ครับแต่ว่าเป็นของบริษัท Yubico ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ทำนะครับร่วมมือกับ Google เลยครับที่ใช้กับ Google App นะครับในการที่จะให้ Account เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Yubikey เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับอันดับแรกครับ เราไปดูพื้นฐานกันก่อนครับโดยส่วนมากเนี่ยผมว่าหลายท่านน่าจะเคยเจอในอินเทอร์เน็ตพูดถึงเรื่องเหล่านี้กันบ้างนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้เนี่ย password เดียวกันเนี่ย reuse นะฮะใช้กับเว็บนั้นเว็บนี้ในการเข้าแบงค์นะฮะในการใช้กับ Google App บ้างในการใช้กับนั่นกับนี่ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเกิดใครได้ password เราไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเขาก็จะสามารถเข้าแบงค์เราได้เหมือนกันหรือหลอกโดน phishing อย่างเงี้ยฮะเข้าเว็บ เขาทำเว็บเหมือนเว็บหน้าแบงค์เลยนะฮะแล้วเราก็เผลอไปใส่ username password ไปโอ้สูญเสียเยอะครับหรือบางคนไปใช้เครื่องสาธารณะอะไรก็แล้วแต่ครับแล้วบังเอิญว่าเขาลงซอฟต์แวร์ที่เขาเรียกว่า Key Lock หรือเรียกว่า Key Locker ก็ได้นะครับแล้วเวลาเราพิมพ์ password ไปเนี่ยครับ เขาก็ได้ username และ password เราไปเลยซึ่งอันตรายมากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายที่นะฮะก็แนะนำนะฮะให้ใช้ two factor authentication นะฮะหรือ two step verification จะดีกว่านะครับซึ่งวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับต้องยอมรับครับคงต้องมีฮาร์ดแวร์เข้ามาช่วยก็คือเจ้า Yubikey นี่แหละครับซึ่งแล้วอะไรคือ Yubikey ล่ะ Yubikey นะฮะเมื่อสักครู่ผมแจ้งไปแล้วนะเป็นของบริษัท Yubico นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจับมือกับ Google นะครับเพื่อที่จะทำ Security Key ให้กับ Google App ครับซึ่งเจ้าตัว Yubikey เนี่ยโอ้โหเล็กมากครับอยากจากรูปที่เห็นนะฮะมีตั้งแต่ขนาดไซส์ธรรมดาเล็กกว่าเล็กแบบกว่าทำได้อีกครับแล้วก็แบบที่เล็กมากๆที่เป็นแบบนาโนนะครับ แล้วก็ Yubikey เนี่ยนอกจากว่าจะใช้นะฮะ เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับคอมพิวเตอร์นะครับได้แล้วเนี่ยยังสามารถนะฮะเห็นไหมสามารถที่จะ ใช้กับมือถือได้ด้วยครับคือเจ้าตัว Yubikey เนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็น NFC ครับถ้ามือถือมี NFC ใช่ไหมครับแล้วมาแตะกันนี้ฮะก็สามารถใช้นะในการ login เข้าได้ด้วย เจ๋งใช่ไหมฮะไม่ธรรมดานะนี่คือ Yubikey นะครับต่อมาครับต่อมานะฮะแล้วเจ้าประโยชน์ของเจ้าตัว Yubikey ที่มีต่อบริษัทมีอะไรบ้างนะครับกับผู้ใช้มีอะไรบ้างนะครับก็คือแน่นอนครับมัน Secure Account ของเราครับเพราะว่าถึงใครจะได้ password เราไป ก็ไม่มีทาง login ได้ครับเขาต้องมี key ตัวนี้ด้วยนะครับถึงจะใช้ได้นะครับนะข้อมูลเราปลอดภัยครับอีกอย่างทำงานได้กับนะฮะChromebook ก็ได้นะฮะ Mac ก็ได้ PC Linux ก็ได้นะครับเบราว์เซอร์ Chrome ก็ได้ Firefox Safari IE ได้นะครับ แล้วก็วิธีใช้ก็ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องลง driver อะไรให้มากมาย เสียบปุ๊บ คลิก Setup นิดหน่อยใช้ได้ครับและที่สำคัญนะสำหรับบริษัทนะครับ ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ของบริษัทด้วยนะครับ เพราะว่าทำให้ลูกค้าเราเชื่อถือเรานะครับว่าในเรื่องของข้อมูลนะครับขององค์กรเรานะครับปลอดภัยแน่นอน ประโยชน์เยอะมากครับ นี่แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ บางส่วนเท่านั้นเอง แล้วก็ เจ้าตัว Yubikey นะฮะเห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ย แจ๋วมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาอย่างดีครับ เพราะว่าอะไรฮะ จากรูปที่เห็นนะครับเห็นไหมฮะ กันน้ำนะครับ กันน้ำได้นะครับ แล้วก็ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ครับ เสียบใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมี LCD ครับ นะครับ ความแข็งแรงทนทานเยี่ยมมากครับ จากรูปด้านขวาเห็นไหมฮะ เขาบอกว่าเขาเคย test แล้วนะครับ ก็เอารถเหยียบเลย ก็ไม่พังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Yubikey ออกแบบมาเนี่ยได้ทนทานแข็งแรงและใช้งานง่ายมากๆครับ เห็นอย่างนี้อยากใช้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆครับ ง่ายและเร็วด้วยครับจากรูปเลยฮะ แค่เสียบเข้าไปครับ แล้ว setup นิดหน่อยในครั้งแรกครับ หลังจากนั้นนะฮะครั้งต่อไปเวลาจะใช้ปุ๊บ เสียบปุ๊บ เอานิ้วเราจิ้มไปตามรูปที่เห็นเลยครับ แล้วก็จะ log-in เข้าใช้ได้เลยและ Account เราจะปลอดภัยเป็นไงฮะ ง่ายสะดวกรวดเร็วปลอดภัยใช่ไหมครับ อยากให้ทุกท่านได้ใช้กันนะครับ ยังไงนะครับ ลองไปหาใช้ดูนะครับ แล้วยังไงฝากติดตาม GoPomelo TV ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ